おはよう、こんにちは、こんばんは、すみませんนะครับ ホテルはどこですかโรงแรมอยู่ที่ไหนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ sensei chailand ครับผมสวัสดีครับทุกคนสบายดีไหมครับผมก็ในคลิปนี้นะครับผมจะแนะนำนะครับมันเป็นวัฒนธรรมไทยวัฒนธรรมญี่ปุ่นนะครับก็ภาษาญี่ปุ่นสำหรับคนไทยนะครับผม今日の動画はですね、タイ人用にちょっと作ってますので、日本人の方は字幕を見てくださいนะครับผมก็ผมจะแนะนำนะครับก็คำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นนะครับก็เวลาคุณมาเที่ยวญี่ปุ่นนะครับผมใช่ก็มันเป็นทั้งหมดจะมี10คำศัพท์นะครับใช่ก็ข้อที่หนึ่งก็คือโอไฮโอこんにちはこんばんはนะครับผมก็คือสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับใช่ก็พูดถึงในภาษาไทยนะครับก็ถึงแม้ว่ามันเป็นทักทายตอนเช้าก็สวัสดีนะครับกลางวันก็สวัสดีกลางคืนก็สวัสดีนะครับผมใช่แต่ว่ามีภาษาญี่ปุ่นนะครับก็จะแต่ละอย่างนะครับก็พูดถึงนะครับก็ตอนเช้านะครับโอไฮโอนะครับโอไฮโอโกไซมัสมันเป็นสุภาพมากกว่านะครับผมใช่เวลาคุยกับเพื่อนนะครับโอไฮโอเฉยๆก็ได้นะครับแล้วก็こんにちはนะครับกลางวันこんにちはแล้วก็กลางคืนนะครับこんばんはนะครับก็เป็นแบบนี้นะครับผมใช่ข้อที่สองก็คือนะครับก็すみませんนะครับขอโทษนะครับใช่ก็เวลาเรียกเจ้าหน้าที่ก็ขอโทษすみませんนะครับก็เวลาขอโทษจริงๆนะครับก็ขอโทษすみませんนะครับใช่มันเป็นคนญี่ปุ่นนะครับก็ใช้คำศัพท์นี้นะครับก็ป่วยๆนะครับมันเป็นติดปากนะครับก็ขอโทษนะครับใช่ <laughs> すみませんนะครับก็ข้อที่สามก็คือนะครับก็これはいくらですかอันนี้เท่าไหร่นะครับก็เวลาทุกคนนะครับไปซื้อก่อนแล้วก็อยากทราบว่ามันเป็นราคาเท่าไหร่นะครับก็ต้องพูดว่าこれはいくらですかนะครับใช่โอเคข้อที่สี่นะครับก็เอาเวลาไปซื้อก่อนนะครับก็เอาอันนี้นะครับเอาอันนี้これをくださいนะครับこれをくださいこれก็คืออันนี้ですねくださいก็คือขอนะครับใช่แล้วก็ข้อที่ห้านะครับข้อที่ห้าก็คือはどこですかจุจุจุはどこですかจุจุจุอยู่ที่ไหนนะครับใช่เช่นトイレはどこですかห้องน้ำอยู่ที่ไหนホテルはどこですかโรงแรมอยู่ที่ไหน 駅はどこですかสถานีรถไฟอยู่ที่ไหนนะครับก็อันนี้ก็ใช้บ่อยๆนะครับผมก็ช่วงนี้มันเป็นทุกคนนะครับใช้ Google Map ใช่ไหมครับผมแต่ว่าไม่ทราบว่าไปยังไงก็ถามคนญี่ปุ่นดีกว่านะครับโอเคข้อที่6นะครับก็คือこれジュジュジュに行きますかこれジュジュジュに行きますかรถคันนี้ไปจุดๆไหมครับใช่ก็ ถ้าสมมติว่ามันเป็นมาเที่ยวในเมืองนะครับเช่นโตเกียวโอซาก้าเกียวโตฟุกุโอกะนาโกย่านะครับก็ สงสัยว่าทุกคนนะครับก็ขึ้นรถไฟฟ้าหรือว่าขึ้นรถเมล์นะครับแล้วก็ถามว่าこれジュジュジュに行きますかนะครับก็อันเนี้ยมันเป็นใช้บ่อยๆนะครับสมมุติว่าผมเป็นของโอซาก้านะครับก็ไปเที่ยวโตเกียวนะครับก็ใช้บ่อยๆนะครับこれ浅草に行きますかนะครับ ก็เป็นประโยคนะครับใช่ข้อที่7นะครับก็ เวลาไปร้านอาหารก็เลือกเมนูไม่ได้แล้วก็จะถามว่าおすすめは何ですかおすすめは何ですかมีอะไรแนะนำไหมครับนะครับใช่ก็ ทุกคนนะอาจจะ คนที่ ผู้ชมที่ชมคลิปนี้นะครับก็สงสัยว่ามันเป็น สนใจวัฒนธรรมไทยสนใจ อาหารญี่ปุ่นนะครับก็รู้เรื่องเยอะๆนะครับแต่ว่าถ้าอยากรู้ว่ามันเป็นแนะนำของญี่ปุ่นนะครับก็ถามว่าおすすめは何ですかดีกว่านะครับใช่ โอเคนะครับข้อที่8นะครับก็คือ เวลาไปเที่ยวนะครับก็ อยากให้ คนอื่นนะครับก็ถ่ายรูปนะครับก็จะบอกว่า写真を撮ってもらえませんか写真を撮ってもらえませんかนะครับขอถ่ายรูปให้หน่อยได้ไหมครับนะครับก็นี้ก็ใช้บ่อยๆนะครับ มันแต่ว่ามันเป็นวิธีถ่ายรูปนะครับก็ของญี่ปุ่นกับคนไทยนะครับแต่ละแบบนะครับก็หลังจากจบนะครับ คนอื่นนะครับก็ถ่ายรูปเสร็จแล้วก็เช็คดีกว่านะครับมันเป็น縦にお願いします横にお願いしますนะครับก็ขอถ่ายรูปอีกรอบนึงนะครับก็もう一度撮ってくださいนะครับใช่ โอเคข้อที่9นะครับก็สมมุติว่ามันเป็น ทุกคนนะครับก็ หาของฝากนะสำหรับของพวกนะครับก็มันเป็นข้าวรังนะครับก็จุดๆはありますかนะครับมีจุดๆไหมนะครับก็ มี รังของฝากนะครับก็ในรังของฝากนะก็มีมัทฉะไหมครับ 抹茶はありますか T シャツはありますか抹茶はありますか化粧品はありますかเป็นแบบนี้นะครับผมใช่ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับก็คือ มันเป็นปลอดภาษีได้ไหมครับนะครับก็ทุกคนสงสัยว่าน่าจะซื้อของเยอะๆใช่ไหมครับผมก็มันเป็นปลอดภาษีมันเป็นสำคัญที่สุดนะครับก็免税できますか免税できますかนะครับผมใช่ ก็ข้อสุดท้ายนะก็มันเป็น เลขที่นะครับเลขที่ภาษาญี่ปุ่นนะครับก็แนะนำดีกว่านะครับก็1นะครับいちหนึ่งいちสองにสองにสาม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 四สี่四สี่四ห้า五ห้า五หก六หก六เจ็ด七เจ็ด七แปด八แปด八เก้า 九เก้า 九สิบ十สิบ十นะครับผมใช่ทุกคนนะครับก็ไม่ต้องจำทุกเลขนะครับแต่ว่ามันถ้าทุกคนนะครับก็จำ เลขที่นะครับก็มันเป็นประโยชน์มากนะครับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับก็ ทุกคนนะครับก็ มาเที่ยวญี่ปุ่นเลยนะครับก็อยากจะเจอกับทุกคนนะครับก็วันนี้ขอบคุณที่มารับชมคลิปนะครับถ้าถูกใจวิดีโอผมนะครับก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ